สวัสดีครับวันนี้เกม Sonic.exe The Little Remix นะครับ เป็นเกมแนวหนีหนีเอ่อฆาตกรครับแต่อันนี้หนีโซนิกแทนนะครับมันมาจากเรื่องของ Sonic.exe ครับ แต่ผมไม่รู้อะไรมากนะครับ แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นแบบเอ่ออะไรนะโซนิกไล่ฆ่าเพื่อนตัวเองไง แต่อันนี้เป็นเกมที่แบบเออให้เราหนีโซนิกจนกว่าเวลาเนี่ยมันจะหมดครับแล้วมันก็จะมีทางออกมาให้เราหนี ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการหนีโซนิกมาแล้วเดี๋ยวต้องเปิดเพลงเพื่อบรรยากาศที่สวยงาม โอ้โห เพลงเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เอาเป็นว่าเราจะพูดกลบเสียงไปก่อนก็แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยยังปลอดภัยอยู่ ไม่น่าจะมีอะไรที่ มาไล่ล่าเรา ตอนนี้เนี่ยผมเล่นเป็นตัวละครอย่างเอ็กแมนครับเอ็กแมนเนี่ยมี skill ในการที่สามารถช็อตโซนิกได้อย่างน่าสงสารครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่เห็นเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวนั่นนั่นเขาอยู่นั่น โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน่อย ช็อต เออไม่โดนอย่างนั้นเหรอ ปาน่า ไม่นะ ทุบ no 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 เจอปลบหนึ่งสอง คือหลบหลังเสาหลบหลังเสาเราก็หลบกระโดดหนึ่งที ผมนี่จุกสายจุกตัวจริง ก็เจอปลบหนึ่งที ปึ๊บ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 จุก หลบได้หมด เป็นไรวะ เฮ้ยมาจุกกับเราหน่อยดิ จุกกับเราหน่อย เราอยากอยู่เราอยากจุก เห็นนะ ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ย เป็นคนที่ จุกเก่ง มากๆเทคนิคการจุกระดับเซียนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาละมาละ แล้วมาแล้วอู้หูอุ้ยอุ้ยมันไม่ตามผมอะ จะไปช็อตเขาผมต้องช่วยเพื่อน โอเค วิ่งตามวิ่งตาม โอ้โหโคตรเร็วเลย โอเค วิ่งตามวิ่งตาม เฮ้ยเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน เออโอเค นี่อ่ะ อ่ะเออไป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 เพลงสุดเร้าใจเพลงสุดเร้าใจเออกระโดดเข้าทางออกเลยก็แล้วกัน เออเรียบร้อย โอเคมาเรามาดูกันว่า เขาจะรอดกันไหมอ่ะ yes คนสุดท้ายคนสุดท้าย เฮ้ยสองคนสุดท้าย ไป เทลกับเทลกับใครเนี่ย ตัวนี้ผมไม่รู้จัก รู้จักแต่เทลโซนิกแล้วก็นัคเคิลรู้จักสามตัวนี้ ไปกันเร็วเดี๋ยวเวลามันยืดยื้อเดี๋ยวก็แพ้หรอกเดี๋ยวก็แพ้หรอก เหลือเวลาแค่สามสิบวิไปดูเทลดีกว่า ว้าวเพลง Sonic.exe สุดหล่อเท่ สงสัยเขาอยากจะนั่งรอเวลาหมดแล้วก็กวนเราครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรานั่งรอได้ โอ้ย แล้ว Sonic.exe มันทำอะไรวะเนี่ย ยอมไปไล่เขา มีแผลตรงท้องด้วย โอเค ถูกวับกลับมาแล้ว ผม <coughs> escape อยู่ escape กันไปได้แบบชิวๆครับ X-Man X-Man ตัวนี้ตัวอะไรวะนี่คล้ายๆโซนิกแต่ไม่น่าใช่ โอเค เมื่อไหร่จะเสร็จ ผมอยากเป็นเทลอะเทล เทลบินได้ <coughs> ยิงปืนได้ด้วย <coughs> ฮัมฮัม โหดจริงๆเทลเนี่ย โหดโหด เทลมันต้องโหดอยู่แล้ว แต่ว่าเทลมันโหด ปึ๊บ อุ๊ อะไรกัน เราเป็น เราเป็น เทลไม่ทันนะเอ้ยเอ็กแมนไม่ทันอีกแล้วอ่า ตัวอะไรดี คีน ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรก็ไม่รู้จริง speed boost เหรอไม่น่าสนใจว่ะ เฮ้ยวิ่งเร็วอ่ะอู้ เฮ้ยตัวนี้เก่งนะตัวนี้เก่งนะ ตัวไหนที่มันจุกเก่งๆนี่ผมนับว่าเก่งหมดเลย ที่ความสามารถใช้จุกได้อย่างนี้ speed boost ใช้จุกได้ ใช้หนีได้ด้วย หวัดดีเทลนายแย่งตัวละครเราอะเทลเฮ้ย เอ้ยอู้ฟเอ็กแมนตาย เอ็กแมนตายไวจัง เอ็กแมน ไปดู ตึดตึดตึด ไป วิ่ง วิ่ง วิ่งเข้าไป เอ็กแมนจุก เอ็กแมน นายจุกหน่อยสิ โอ้ my god เดี๋ยวเราตามเข้าไปดีกว่าครับ อืม เอ็กแมนน่าจะตายอีกรอบหนึ่งนะ เฮ้ย เอ็กแมนไม่ได้ตายเหรอ น่าสนใจดิ มัน invisible ด้วย อากาศไม่เบา การหายตัวมีการหายตัว เขาน่าจะตามเอ็กแมน ไม่ใช่เหรอ ยังไงว่าละ ว่าน่าจะต้องตามเอ็กแมน ตอนนี้ เขาจู้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเดี๋ยวโดนต่อยไปเลย <laughs> โอเค เออตอนระหว่างที่เรากำลังรอเนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะ อยากจุกมากเลยแต่ว่าเขาไม่ยอมมาจุก สวัสดีเทล นายทำอะไรหรือเปล่าเทล ดี นั่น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 มันลากมาแล้ว เอ็กแวนชนรัวเลย เทล เราจะรอดไปด้วยกันนะเทล นายแย่งตัวละครเราอะ โดนต่อยอีก เอาอะไรวะ ขอบคุณที่ช่วยนะ รู้สึกอากาศสดชื่นขึ้น สดชื่นหรอก แต่ตอนนี้ หน้าตาดู ดูน่ากลัว จอเริ่มสีขาวแล้ว จอเริ่มขาวดำ ไม่ก็เอ็กแมนเราจะรอดไปด้วยกันไหมเนี่ย ตอนนี้คือไม่แน่ใจแล้วเราตอนนี้เราเจ็บแล้ว บาดเจ็บแสนสาหัส เจ็บจริงๆ ว่าเกิดเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราปลอดภัยแน่นอนอ่ะ เอ๊ เราหลบจนกว่าเวลาจะหมดดีกว่าครับตอนนี้เรา ค่อนข้างที่จะหน้าไม่ดีแล้วดูดิ เออเออเออกลัว เพลงนี่ก็บิ้วเหลือเกิน โซนิก เอ็กแมนสู้สู้เอ็กแมนสู้สู้เอ็กแมนสู้สู้ สู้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  ไม่ เอ็กแมนแตก ไม่ โอ้โอ้ยเอ็กแมนตื่นขึ้นมาแล้ว ไม่ดีแน่เดี๋ยวเราไปช่วยคนนั้นก่อนดีกว่า เออ ช่วยไปช่วย ตอนนี้เอ็กแมนไปเป็นพวกเขาแล้วอ่ะ โอเค ช่วย ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหน ทางออก Here is ทางออก ที่ไหนคือทางออก What ทางออก เอ้าทางออกหาย How What อ๋อนั่นเหรอทางออก ไม่น่าใช่หรือใช่วะ น่าใช่แหละไปไปไปทางออกทางออก เอ้ย speed boost ไปแล้วจ้าเอ็กแมนมาแล้วเวน โอ้เอ็กแมนใจดีแฮะ ว้าโอเครอดละส่วนเทลมันก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมนะครับ นี่สินะ Sonic.exe นี่คือเทลที่อยากแพ้มา ยี่สิบ ปี เทลเขาเป็นไรทำไมเขาจากแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นนั่นนั่นแพ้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  เทลก็แพ้อีกแล้วตามเคยครับเทลไม่เคยมาทันเลย แพ้ นี่นี่เขาเรียกว่าโซนิก ผมอยากเป็นโซนิกบ้างอ่ะ เป็นโซนิกอ่ะเฮ้ย เออใช่เราอยากเป็นโซนิก อยาก ไล่ล่า เลย อยากโดนไล่ล่าบ้าง เอ็กแมนตายไปคนเดียว เราอยากเป็นโซนิก ใช่ อยากเป็นโซนิกมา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 ก ขอเถอะโซนิกนะ โซนิกหรือไม่ก็ได้เล่นเทลคลิปนี้ ต้องได้เล่นเทลหรือไม่ก็ได้เป็นโซนิก แต่เทลเนี่ยมันถ้าเกิดเรากดรัวๆแป๊บเดียวก็ได้แต่ว่าโซนิกนี่แหละน่าจะยากอยู่ โอกาสเป็นน่าจะ หนึ่งในห้า ก็ค่อนข้างจะเออเยอะอยู่ เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ เอ้าทำไมผมไม่ได้เข้าไป วัด เดี๋ยวก่อน ทำไมผมไม่ได้เข้าไป What is it What เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่นะ ทำไมผมไม่ได้เข้าไป What อะไรเนี่ย เอาแล้วผมได้ดูเฉย อ้าวโปะ ไม่รับเราดูเขาก็แหละ ตอนนี้โซนิกได้มาทำการโป๊ะ แตกไปดิ โซนิกเกมไวเปล่าโซนิกเกมไวเปล่า โซนิกเจ้าเกมไวเปล่า เฮ้ย ตัว เทคนิคว่ะ เทคนิคลอบสังหาร เออข้ามมาเลยข้ามมาเลย เออจุกจุก ผมเชียร์โซนิกผมเชียร์โซนิกถ้ามันเอออ่าแตกไปแล้วคนแรก เฮ้ย เดี๋ยวเราต่อไปน่าจะเป็นนักเคิลเพราะฉะนั้นผมดูนักเคิลเนี่ย อ่ะ โซนิกมาแล้วไล่นักเคิลแล้วนักไล่นักเคิลแล้ว วู้ ตายตายตายเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอะ โอ้เฮ้ย เออ โดนตีหนึ่งที แค่เจ็บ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  แค่เจ็บแค่เจ็บ อ่ะ นั่นนั่นมันตื่นละ เมื่อกี้แค่เจ็บเมื่อกี้แค่เจ็บ เฮ้ยดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า กระต่ายน้อยเป็นผีแล้ว อู้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโซนิก กำลังไล่เทลอยู่ครับเออล้มไป โอเคมาช่วยละมาช่วยละ เฮ้ย ช่วย เอ้ย เออ โอเคโอเค อู้ อู้ อุ้ยไล่สองคนว่ะ ต่างคนต่างโดนไล่ เออแต่นักเคิลไม่รอด ฝั่งเทลล่ะ โดนกระต่ายไล่ โดนสองคนไล่เลย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาอ่ะเทลจุกเก่งเอ้า จุกแต่ดันไปเก็บไอ้นี่โอ้โห โอ้ย โอ้อะไร what เฮ้ฮะ ฮะ จบ what what game over what what the heck โอเค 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 ครั้งนี้เนี่ยก็แพ้ไปอย่างน่าสงสารเลยอ่ะเออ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  Hide and Seek X สองคืออะไร น่าสนใจนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเล่นอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ผมหวังว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเล่นเล่นเป็นเทลแล้วก็ได้เล่นเป็นโซนิก หวังเถอะขอร้อง ผมต้องรีบกดเลย ผมกดตรงนี้รัวๆอยู่ เออเกิดจะไม่ผิดมันจะมาตรงนี้ เฮ้ย yes เราวาง monster ฮ่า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  Sonic.exe น่ะจะจัดการแกเอง ยาฮ่าฮ่า ยาฮ่าฮ่า ยาฮ่าฮ่าแกน่ะไม่มีวันหลบหนี Sonic.exe ได้หรอกฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละเสียงหัวเราะแห่งชัยชนะฮ่าฮ่าฮ่า อะไร อ่ะ เฮ้ เห็น ดวงตาเห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะ ตาเห็นนะจ๊ะ ดวงตานี่เห็นหมดทุกอย่าง จะได้ไม่รู้ นั่นเองสิ ก็ไม่เห็นตัวเอง มา กด อ๋อ กด F วู้ฮู้หลบได้ วู้ฮู้หนีเหรอ นี่ คิว โอเค อ่ะ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยอะไรวะ เอ้ย ตับ เออแต่ นี่จัดการเอ็กแมนดิ อืม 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 เจ็บ เจ็บ มา มา นี่แหละ <laughs> ใช้เทคนิคว่ะ เออ แตก โอ๊ย โอ้ย เดี๋ยวจัดการเอ็กมาแมนก่อนจะได้พวกเพิ่ม อืมแตก แตกหนึ่งแตกหนึ่งอ่ะ เออแตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง yes <laughs> ข้าน่ะคือ Sonic dot exe ที่เก่งที่สุดยังไงล่ะ <laughs> โอ้ย เป็นอะไรที่ โอเค สนุกดีครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็จบแล้วบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยสนุกดีนะครับ โดยเฉพาะการเป็นโซนิกนี่ยิ่งสนุกเลย เพราะมันแบบได้ไปแบบ <laughs> มันสนุกดีอ่ะ มันได้ล่องหนอะไรอย่างงี้ด้วย มันก็สนุกดีครับ เกมนี้เนี่ยผมแนะนำให้เล่นเลยอะนะ มันสนุกดีมากๆเลย แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเวลาของเรามันก็นานเกินไปแล้วนะครับนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม